และแล้วเราก็มาถึงคำที่ห้านะครับคำที่ห้าก็คือเลขสี่ในภาษาจีนหรือคำว่า四นะครับคำว่า四เนี่ยเพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมมันหน้าตาเป็นแบบนี้ทั้งๆที่เลขหนึ่ง สอง สามมันเป็นหนึ่งขีดสองขีดกับสามขีดนะครับ จริงๆเราต้องดูจากการสร้างอักษรนะครับจริงๆในช่วงแรกอ่ะมันก็จะมีเวอร์ชั่นที่เขียนเป็นสี่ขีดเหมือนกันนะครับถ้าทุกวันนี้เราพิมพ์ด้วยแป้นพิมพ์พินยินนะครับก็สามารถพิมพ์คำนี้ออกมาก็คือเลขสี่นะครับผมแต่ว่าเราไม่ได้ใช้เลขสี่ตัวนี้ละเราจะใช้เลขสี่ที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้นะครับโดยเลขสี่ที่เห็นอยู่ทุกวันนี้นะครับเขามีศึกษากันนะครับว่ามาจากตัวที่อ่าเป็นคล้ายๆกับวงกลมแล้วข้างในมีสามเหลี่ยมเปรียบเสมือนว่าแบ่งวัตถุหนึ่งออกเป็นสี่ส่วนนะครับถ้าดูจากรูปภาพนะครับจะสังเกตว่ารูปหมายเลขหกนะครับหรือว่าตัวที่อยู่แถวสองซ้ายสุดนะครับผมจะเป็นรูปร่างคล้ายๆกับว่าเป็นสี่เหลี่ยมก็ไม่สี่เหลี่ยมกลมก็ไม่กลมนะครับข้างในเป็นสี่สามเหลี่ยมนะครับผมแบ่งออกเป็นสี่ส่วนหลังจากนั้นนะครับพอเวลาผ่านไปเนี่ยเขาก็แตกย่อยออกมาเป็นสี่รูปแบบนะครับเนื่องจากว่าในสมัย春秋战国เนี่ยมันมีหลายแคว้นใช่ไหมครับไม่ใช่ว่าแคว้นชินก็จะมีแคว้นแบบฉีแคว้นเว่ยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะแต่ละเมืองเนี่ยเขาก็จะมีการเขียนของตัวเองที่ต่างกันนะครับดังนั้นในยุคสมัยก่อนเนี่ยอักษรหนึ่งอาจจะเขียนได้หลายแบบอยู่ที่ว่าคนนั้นมาจากแคว้นอะไรนะครับแต่สมัยจินซีฮ่องเต้ขึ้นครองราชย์ใช่ไหมเขาก็มีการปรับเปลี่ยนการเขียนนะครับ ซึ่งหลังจากที่เขาปรับเปลี่ยนการเขียนเนี่ยจะสังเกตว่ามันก็ยังคงมีบางการเขียนที่ต่างกันยังหลงเหลืออยู่ก็คือคำที่สิบสี่เห็นไหมครับก็จะเป็นแถวสองคำที่สามนะครับผมจะเป็นสมัยราชวงศ์ฉินนะครับผมจะคล้ายๆกับเลขสี่ในสมัยนี้ละและในยุคเดียวกันนะครับพอผ่านมานะครับมันก็จะเป็นสิบห้าเนาะที่มันจะเป็นเหลี่ยมมากขึ้นแล้วก็ตรงกลางสองขีดซึ่งในยุคเดียวกันก็คือ แถวล่างสุดนะครับคำที่สิบเจ็ดนะครับที่มันจะคล้ายๆมีตวัดข้างล่างด้วยนะครับสองคำนี้เนี่ยจริงๆมันโผล่ในยุคเดียวกันที่มีความหมายคล้ายกันนะครับ โดย ข้างล่างสุดเนี่ยมันจะแปลว่าน้ำมูกไหลนะครับดังนั้นบางคนเขาก็คิดว่าไอ้คำว่าซื่อตัวนี้มันเป็นอักษรตั้งเดิมของคำว่าซื่อที่มีสามจุดอยู่ข้างหน้านะครับพอเวลาผ่านไปนะครับเขาก็มีการเปลี่ยนอักษรตั้งเดิมของซื่อที่มีสามจุดอยู่ข้างหน้าเนี่ยมาเป็นซื่อที่แปลว่าตัวเลขส่วนซื่อที่มีสามจุดอยู่ข้างหน้าเนี่ยมันก็จะมีความหมายว่าน้ำมูกนะครับเพราะว่าดูจากตรงนี้ก็คือ ข้างบนกับจมูกแล้วก็มีน้ำไหลออกมามันแปลว่าน้ำมูกนั่นเองนะครับผม ทีนี้เรารู้ที่มาของเลขสี่แล้วเรามาดูความหมายของมันกันนะครับ จริงๆสี่เนี่ยมันไม่มีความหมายอื่นเยอะแยะเลย มันแค่ความหมายเดียวก็คือเลขสี่ก็คือ四แปลว่าเลขสี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่สี่ก็ดีหรือสี่ครั้งก็ดีนะครับ อย่างเช่น第四แปลว่าที่สี่ สี่ครั้งก็คือ四次นะครับ这道题我做了四次才做对。这道题我做了四次才做对ก็คือ ตัวโจทย์ข้อนี้เนี่ยฉันทำไปสี่รอบนะครับ กว่าจะทำถูกนะครับผม ต่อมาเรามาดูสำนวนที่มีเลขสี่เป็นตัวประกอบนะครับ สำนวนแรก名扬四海名扬四海海เนี่ยแปลว่าทะเลสาบใช่ไหมครับ四海ก็คือทะเลสี่ทะเลนะครับ ในยุคจีนโบราณเนี่ยเขาก็เชื่อว่าประเทศจีนเป็นแผ่นดินเนาะแล้วก็ก็จะมีสี่ด้านเป็นทะเลก็จะมี东海南海西海北海เนาะ四海名扬四海ก็คือชื่อเสียงเนี่ยก้องไปทั้งทั่วทุกที่บนโลกนี้นั่นเองนะครับ ก็จะแปลว่าโด่งดังไปทั่วโลกนะครับ ยกตัวอย่างประโยคนะครับ他发明的新药让他名扬四海。他发明的新药让他名扬四海ก็จะแปลว่า ยาตัวใหม่ที่เขาผลิตคิดค้นขึ้นเนี่ยทำให้เขามีชื่อเสียงนะครับผมไปทั่วโลกเลย ต่อไปนะครับ危机四伏危机四伏นะครับ แปลว่าอันตรายอยู่รอบตัวนะครับ เพราะว่าบางทีสี่ก็อาจจะเป็นสี่ด้านก็คือรอบด้านนะครับผม อย่างเช่น我们公司正处在危机四伏的时期，随时都可能倒闭。我们公司บริษัทของเรา正处在กำลังอยู่ใน危机四伏的时期时期ก็คือช่วงเวลานะครับ ที่อันตรายไปทั่วเลย随时都可能倒闭随时ก็คือไม่ว่าจะเมื่อไหร่ก็คือทุกเมื่อนั่นเอง都可能倒闭ก็จะล้มละลายนะครับ倒闭ก็คือล้มละลาย บริษัทเรากำลังอยู่ในช่วงวิกฤตรอบด้านนั่นเอง และมีความเสี่ยงที่จะปิดกิจการได้ทุกเมื่อ อันนี้ก็คือเลขสี่นะครับ เป็นคำที่ห้าของเรานะครับ